สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยที่ครัวอิ่มอร่อยนะคะวันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมไทยอาหารไทย คือขนมบ้าบิ่นนะคะเพื่อนเป็นขนมไทยที่อร่อยมากหอมหวานมันมะพร้าวอ่อนนะเรามาลงมือทำและดูส่วนผสมไปพร้อมๆกันเลยนะคะเรามาลงมือพร้อมกันทำง่ายๆไปพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆสูตรง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์อิ่มอร่อยนะคะสิ่งแรกเราใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ250 กรัมนะคะแป้งข้าวเหนียวลงไปพร้อมกันเลยน้ำตาลทราย300 กรัมชอบหวานมากใส่มากหวานน้อยใส่น้อยนะคะเพื่อนๆแล้วแต่นะคะแต่อิ่มอร่อยชอบหวานมาก เราจะใช้น้ำเปล่าเติมทีละนิดค่ะ ก็ทยอยเติมนะคะเราจะไม่เอาเละ จนเกินไปและเหนียวจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามะพร้าวขูดลงไปเลย วันนี้เราจะเอามันแบบเข้มข้นเลยค่ะเพื่อนๆมือนี่แหละขยำลงไปเลยจะได้มันค่ะ บีบให้เข้ากันค่ะ ปิดฝาไว้เรามาจุดไฟก่อน ทาให้รอบๆนะคะเพราะว่าแป้งจะได้ไม่ติดขนมจะได้ไม่ติดวงกลมของเรา ใช้ไฟปานกลางนะคะ ช้อนตักใส่เลยค่ะเพื่อนๆถ้ามีช้อนกลมอย่างนี้ก็ดีนะคะ แต่ไม่มีไม่เป็นไรไม่จำเป็นนะคะ พิมพ์เนี่ยมีขายทั่วไปตามร้านเบเกอรี่ ร้านขนมนะคะ ครึ่งโหล20 บาทนะคะ เราก็จะทิ้งไว้สัก5 นาที ได้แล้วเราก็กลับนะคะ แซะข้างนะคะเพื่อนๆ มือแซะข้างพิมพ์ออกนะเพื่อนๆ นะคะ ครัวอิ่มอร่อยขออนุญาตไปทำให้หมดก่อนนะคะเพื่อนๆ เรามาชิมกันว่าจะหอมหวานอร่อยไหมคะ ของหวานชอบมาก ก็จะมีรสชาติที่หวานหอมมันด้วยมะพร้าวทึ่นทึกนะคะมะพร้าวกลางอ่อนกลางแก่ไม่เอามะพร้าวอ่อนนะคะ จะเละ กลางอ่อนกลางแก่จะอร่อยมากใส่นมแมวสักนิดนึงถ้าใส่เยอะจะฉุนแล้วใส่สักหยดสองหยด หวานน้ำตาล หอมนมแมว มันมะพร้าวอร่อยมาก <coughs> เมนูวันหยุดสังสรรค์วันหยุดเป็นเมนูที่ทำง่ายๆขนมไทยอาหารไทยทำง่ายมากแต่อร่อยเวอร์ ถ้าชอบคลิปนี้ครัวอิ่มอร่อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะเผื่อเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยได้จะไม่พลาดคลิปหน้า ว่าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆอะไรมาแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะเมนูนี้วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย